สวัสดีครับ อ่ะ วันนี้เป็น ปฏิบัติการที่ แปด นะครับ พิมพ์ตัวส่วนยื่นนะ เป็น overhang นะครับ ในตัวโปรแกรมของ Cura นะครับ มันมีตัวไฟล์สำเร็จอยู่ที่ชื่อว่า overhang test เออ นี่ พอเราพิมพ์ออกมานะ เราก็จะเห็นว่า อ๋อเอ้ยมันพิมพ์อย่างนี้ไว้ มันคือการพิมพ์ส่วนยื่นนะ แล้วก็ส่วนยื่นนี่ สี่สิบ องศา ห้าสิบ องศา หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วก็ แปดสิบ นะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราดูว่าเราพิมพ์แบบไม่ต้องใส่ support เนี่ย มันพิมพ์ได้ที่เท่าไหร่ ดังนั้นเวลาที่เราจะพิมพ์นะครับ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ที่โปรไฟล์ที่ชื่อว่า fast กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเอาตัวนี้ออกด้วยนะครับ โทษที อ่า ตัวนี้ใช้เป็น basic ก็ได้ จะได้ติ๊กง่ายๆ ตัวนี้นะครับ generate support ตัวเนี้ยไม่ต้องติ๊กนะ ไม่ต้องติ๊ก เพราะว่าเราจะพิมพ์แบบไม่มี support นะครับ โอเค งั้นตัวนี้ก็ทำเป็น overhang เบอร์หนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพิมพ์สองตัว อ่า นี่เราก็กดสไลด์ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ยี่สิบ นาทีก็เสร็จ แล้วเราก็เซฟงานเลย ทีนี้สังเกตว่าโมเดลเนี้ยมันคือการเอา overhang ซ้อนอยู่บน overhang ไปเรื่อยๆเนาะ ดังนั้นความบิดเบี้ยวของชั้นหนึ่งก็อาจจะไปมีผลกับความบิดเบี้ยวของชั้นอื่นเนาะ นั้นก็เลยลองหาโมเดล พิมพ์เพิ่มนะครับ ในตัวเว็บของ Thingiverse นะครับ มันจะมีโมเดลตัวหนึ่งที่ชื่อว่า นี่นะครับ Massive Overhang Test อยู่ หน้าตาของมันจะเป็นอย่างนี้ มันคือการ overhang ในแนวนอนนะ เปลี่ยนค่าไปเรื่อยๆ แต่ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นในแนวราบหมด ก็ข้อดีตรงที่ว่า ความ error ของชั้น มันจะไม่ได้มีผลต่อกันนะเนาะ ดังนั้นเราก็ลองพิมพ์ตัวนี้ดูนะครับ เราก็ลองไปที่ Thingiverse นะครับ แล้วก็ ลอง search หาดูแล้วกันเนาะ Massive Overhang Test มีเยอะนะครับ เราใช้ตัวนี้นะ เอาตัวแบนๆหน่อยแล้วกัน ของคุณชื่อว่า Mutsify นะครับ Mutsify อ่ะ งั้นเดี๋ยวจะปริ้นนะครับ อพอเราเปิดไฟล์เนาะจะเซฟไปแล้วล่ะ Overhang Test อ่า ไฟล์นี้ใหญ่มากนะครับ พอกดสไลด์ปุ๊บนี่คือปริ้นแบบเออสองชั่วโมงตายแน่ เอ่อเราทำการลดไซส์มันนะ ในในนี้จันรู้สึกว่าจันจะบอกว่า ลดไซส์ลงสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วก็ลองพิมพ์ดู แต่จะลองแล้วนะ จะลองลดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ งานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า จะลองเดี๋ยวลองดูกันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เดี๋ยวจะลดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดู คือเรามีเวลาเรียนอยู่จำกัดนะ ดังนั้นเราก็ต้องพิมพ์ตามเวลาที่เรามี แล้วเราก็ลองสไลด์ดูนะครับ อ่า อันนี้ สามสิบ นาทีนะ อ่า เดี๋ยวจะพิมพ์ตัวนี้ overhang สอง อย่างเงี้ยครับ อุ้ย ภาษาไทย เฮ้ย ทำไมไม่เปลี่ยนภาษาให้อาจารย์ อ่ะ แล้วก็เซฟไฟล์นะครับ ทีนี้ที่อาจารย์พิมพ์ไปเหรอ หน้าตาเป็นแบบนี้ อ่า นี่คือ overhang หนึ่งของอาจารย์ เห็นไหมที่ แปดสิบ นี้ย้วยเลยนะ โอ้โห เจ็ดสิบ ก็ย้วยแล้วเนี่ย อะไรก็ไม่รู้แล้วเนี่ย เออ เดี๋ยวลองไปพิมพ์ดูนะ ว่างานของนักศึกษาดูดิ โอ้โห อะไรเนี่ย หลุดลุ่ยเลยนะ ที่ แปดสิบ องศาทำไม่ได้นะครับ จริงๆเนี่ย ชั้นที่แถวๆเนียนๆอยู่ตรง คือตรงเนี้ย อันนี้ก็เริ่มเห็นละ อันนี้นี่เริ่มไปกันใหญ่ละ อะไรเงี้ย เออ ลองไปพิมพ์เล่นดูนะครับ คือเราจะได้รู้แหละว่า overhang ประมาณไหนที่เราจะต้องใส่ support ตัวไหนเราไม่ต้องใส่ก็ได้ ส่วนชิ้นนี้เป็นชิ้นแนวราบนะครับ อ่า งานมันถูกย่อส่วนมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เอ่อ เลขเลิกต่างๆมันก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ชิ้นงานข้างใต้ก็คุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าแถวๆเนี้ยโอ้ย้วยหมดเลย โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าตัวนี้เหมือนจันจะสรุปเอาไว้ว่าจันจะ overhang สูงสุดได้ไม่เกิน ห้าสิบ องศามั้ง โอเค แต่ว่าถ้าเกิดสัก หกสิบ องศานี้จันควรจะมี support แล้วนะ เอาละ ลองไปทำดูแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับผม